จับตะคุ่มอย่างเดียวอ่ะเรียกตัวเนี้ย
เดี๋ยวกูกระโดดตีเลย
<laughs> กระโดดตีขี่เมฆ
แทนกูนะไอ้สัตว์
ขี่เมฆเดี๋ยววิ่งไปแย่งตอนจะตาย
ที่ชอบแย่งกู
เฮ้ย แต่ตัวที่สองไม่ได้แย่งนะ มันจะความสามารถล้วนๆล้วนๆหรือน้อยเดียวคือมันเคี้ยวไม่ไปตรงป้อมไง
ตัวแรกไอ้สัตว์ตัวแรกเหลือเลือดเหลือยังน้อย ปล่อยหนามทีเดียวกูก็ได้นะตอนนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาสายซับเอง
ฮะ
ปล่อยหนามตอนเดียวกูก็ได้แล้วอะตอนเรา
เอา
กดไม่ได้นี่หว่าช่างแม่งตอนแรกพี่จะเอาตัวนี้ไง
อ๋อ
ไอแดนเริ่มติด HON แล้ว
ออกของเหมือนเดิม
ออกของอะไร อ๋อออกยาก่อนเนาะ <laughs> รองเท้า
ของสองอย่างก็พอแล้ว
เฮ้ยไปกลางต่อเปล่า
แล้วแต่เลย
เดี๋ยวตะ
ไปดิไปดิ
ตอนนี้กูไม่ได้ออกรองเท้านะไอ้สัตว์
สามท่าอย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมไม่ออกอ่ะ
ไม่ได้ปรับอีกแล้ว
ออกขวดยา
อ๋อ
เราอยู่สีอะไรอ๋อเราอยู่สีเขียว
ไปดิไปกลางเลยไปกลาง
กูเล่นไม่เป็นกูเล่น
อ้าว เราอยู่แดงนี่หว่า
มังกี้ไม่เป็น
เออนะเล่นไปเถอะไอ้เหี้ย
จะลองเล่นดูเฉย
ไปไปแดนไปแดนไปแดน
<laughs> ลองเล่น อ้าวตาย
ไปกลางดีกว่า
เอาจริงดิ
ไปกลางนี่เหี้ยไปกูไป กู
อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งล่าง
กูหูเล่นมั่วไอ้เหี้ย
เดี๋ยววิ่งล่างเองเดี๋ยววิ่งล่าง
เมื่อกี้ดูวิ่งแซงกูเลยอะ
ใคร
มึงอะ
ฮะ
This planet is too bright.
โหดูเดินเวลาเดินนี่ตีลังกา
เฮ้ยรอแอบซุ่ม
แอบอีกแล้วเหรอ
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ผมแม่งสายตีนะพี่ แอบมิดไหม ผมแม่งแอบไม่มิดดูดีมีแสงด้วยนะ
เฮ้ย skill มันใช้เยอะเหรอวะมานา
สัตว์120อ่ะ
กูกลับ
ฮะ
มึงก็กดขวดไปก่อนดิเดี๋ยวค่อยกลับ
ไม่เอาอยากกลับ
ใจเย็น
ไม่กลับเดี๋ยว
กดขวดไปหมดเลย
เอาหอยมาขายครับอ้าวไม่ใช่เหรอ
เอออ่ะ
อ้าวเสียงสัญญาณมาแล้ว
เอาขวดไหม เอาขวดมาให้กูขวดมาให้กู
แอบ
นั่นแหละเดี๋ยวกูไปเติมให้
ไอ้นี่ไม่เห็นไอ้นี่ไม่เห็น
อร่อยไหม
เข้าป้อมไปกัน
เติมให้แป๊บนึง
เฮ้ยใครบุกล่างอ่ะ
ไอ้แดน
วิ่งไปแล้ว
แดนวิ่งไปดูแล้วอ่ะ
ไอ้แดนวิ่งไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
คิดว่ากูไม่เห็นนะ
คืออยาก จะ
คิดว่ากูไม่เห็น
ตะคุ่ม
ไอ้แดนวิ่งไปนู่นแล้วอ่ะ
อ้าว
มีคลิปว่าตี
อะไรอ่ะ พี่ได้ถูกตัดออกจากเกมโดยถาวร
ใคร
เออ
ชื่อพี่อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยไม่โดน
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ใจเย็นเวฟ
ไอ้สัตว์กระโดดไม่โดน
สองตัวเลยเหรอโอ้โห
ดูไอ้แดนไม่งล่อไปป้อมเลย
ไอ้เหี้ยโดดไม่โดน
แป๊บนึง
เวฟ
เดี๋ยวไปใช้ยา
มาเอาเวฟมาเอา
ตาย
โดนไปแล้วเอาดิ
อ๋อ ปั้ม คือ ป้อมเอากูอีกแล้ว
ไป กูฟาร์มนะ
เหี้ยเมื่อกี้โดดไม่โดนอ่ะ ใคร
มันอะ
ใคร
แดน
<laughs>
ไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโดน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 
โอ้โอ้ช่วยด้วย
เฮ้ยพอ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 ไปกันไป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 
เดี๋ยวรอมันมารอมันมารอมา
วิ่ง
ไปไป
ไม่วิ่งเข้าป้อมจะวิ่งเข้านี่
ไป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 
แดน
ฮะ
ซื้อขวดยามาให้พี่หน่อยดิ ว่างมะ
ฮะ
ซื้อขวดยาให้พี่หน่อย
ไม่ถามสุขภาพตังเลย
ถามสุขภาพตายอีกแล้ว
<laughs> ไม่ถามสุขภาพตังเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยสัตว์เอ้ยไม่โดนอีก
ตังจะไม่มีแดกอยู่แล้ว เอาค่าได้เหรอ
โดน
ตัดแล้ว
ได้เฉยเลย นะซื้อขวดยาให้หน่อย
สภาพตังนี้ก็แบบว่า
แป๊บนึง
พี่นี่ตังเยอะชิบหาย
เฮ้ยกูสายฟาร์ม
900 เนี่ยนะ900เนี่ยนะ
โอ้โหผม300อ่ะ เราไปด้วยกัน
เอ้าไอ้ใครออกอ่ะ
ใครวะ
ใครหลุดไปคนนึงอ่ะ
เอา
เอ้าเฮียตันไม่โดน
ไอ้ยาเอ้ยตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยฟังเราใครหลุดไปคนนึง
ตัวเนี้ย
ช่างแม่งมันดิ
ข้างบนข้างบน
ปล่อยแม่งไปเถอะ
โอ้ยข้างบนเวล4แล้วเว้ยชิบหาย ข้างบนเวล4ปิ่นน้อยอ่ะ อย่าเพิ่งวิ่งกลับซาร่าอยู่กับผมก่อน
แป๊บนึงกำลังตาม
เร็วๆๆๆอยากจะตะคุ่มคนแล้ว
แดงด้วยเยอะสุดตอนนี้
โอ้ยสัตว์เอ้ยมึงก็อยู่ไอ้เหี้ย
ไอ้ผมมา
จังไร
ผมวิ่ง เฮ้ยหนีไปไหน มาตะคุ่มก่อน
เว็บลองกดไหม
โอ้โหลุมกูอย่างนี้ ลุมกูอย่างนี้
เอาอีกแล้วเนี่ย
ไม่
ไม่ออก
จะโดดตั้งแต่
ทำอะไรทำอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำอะไร
โอ้โห
เย้ยท่าไม่พอ
ไปไปไปกลับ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  มา
วาดาหมดเหมือนกัน
บอลเหลือ
อยากเข้าไปสู้อ่ะแต่มัน
เวฟเอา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 
พี เจ็บใจ
มึงมาเอาดิเหี้ย
ไม่ อะไรวะ
ไปกันไหนเหี้ย
เขากำลังวิ่งไปจ้าเขากำลังวิ่งไปจ้า
เดี๋ยวกูโดดใส่มันนะ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิเฮียบอม
โดดใส่
เดี๋ยวลองมันออกมานะกูโดดใส่มัน
เฮ้ยกูตันก่อน
ซื้ออะไรกัน
นั่นแหละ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 โดดโดด
ซื้อมะนาว
นั่นแหละเออ
ได้อีกแล้ว
ไปขี้ยากูก็ยอม
เหี้ยช่วยกันคนละไม้คนละมือกลับบ้าน
มาแล้วเว้ยเฮ้ยข้างล่างมีอยู่มาสองตัว
มาเรียบ
สองตัว
กลับบ้านกลับบ้าน
ข้างล่างมีสองตัว
ไม่แค่
เออ
ถ้าสามคิวไม่ได้
เฮ้ยเวฟต่อไปกูขอ มันคืออะไรค่อยเป็นตัวตัว
จับตะคุ่มจับเด้า โอ้โอ้โอ้ อู้ อี มึงรอก่อนนะมึงรอก่อนนะ3 2 1
เดี๋ยวตีมึงมาก็ไอ้นี่แล้วกันบินเลย
อันติขี่เมฆเหรอ ขี่เมฆแล้วฟาดหน้า 2 1
มันควรลงไป
ครั้งแรกของชีวิตโอ้
โอ้ยเขียว
โอ้ โอ้ ยา
เฮ้ยมันหนีไปเลย
จะตายแล้ว ไปเก็บก่อน
มันอยู่เลนล่างมั้ง
โอ้โอ้
ฝั่งซ้ายมึงอ่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
บนฟินเล่นบนฟินเล่นบน
โอ้แม่
มีล่างตอนนี้ตัว
แม่ค่ะโดนทำร้ายค่ะ โดนทำร้ายฆ่ามัน ฆ่ามันก็แม
ไอ้แทนไอ้เหี้ยมึงจะตายห่าอยู่แล้ว
่ ฮะ ตายแล้วเป็นไร
มึงไปไหนของมึงอ่ะ
ไปล่าง
ไปทางนี้ก็ได้
ข้างล่างอันนี้อะไรอ่ะ
Invisibility.
หายตัว หายตัวแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
อะไรวะ
มันเห็นเราเหรอ
เออมึงดูมึงวิ่งดิ
แล้วถ้าผมไม่วิ่งอ่ะมันจะเห็นไหม
วิ่งลอยน้ำอย่างนั้นอ่ะ
แล้วถ้าผมไม่วิ่งอ่ะ
ปล่อยแดปล่อยแดปล่อย
อย่าวิ่งลง
อยากจะตะคุ่ม
เอาอะไรเรา
มาได้แล้วเหรอ แม่ไวเนาะ
ตอนนี้เรา ฆ่าไม่ได้ตัว
ผมก็ด้วย ยังฆ่าไม่ได้ลุงจะเดินอีกหรือไม่เหรอ ขี่ไป เฮ้ยไปส่งผมหน่อย
ไป
ฮะ ขึ้นเหรอ เฮ้ยขึ้นด้วยไอ้ ทำไมกูยังเดินดินอยู่วะ แอบเข้าห้องน้ำแล้วไปชักหรือเปล่า บอยมีอยู่ตัวหนึ่ง
มีฟินตัวหนึ่ง
หรือว่ามันไปประชุม
เฮ้ยล่างมาตัวนึงแล้ว
หรือว่ามันไปประชุมอยู่
ตัวนึงแล้ว
เออมาตรง
ไอ้เหี้ยอะไรวะเวล5
เออเวล5คุยกับมันได้
คุยมันดิ แล้วมาคุยมัน
คุยก่อนมาคุยกันก่อน
ก่อน
คุยกับกูก่อน มาคุยโอ้ย
คุยก่อน
เฮ้ยดีไม่ได้มาคุยใหญ่กูข้ามตะคุบได้นะใหญ่กูได้ตะคุบนะ
เฮ้ยกูได้
โอ้
กูตายเลย
ถ้าได้ตะคุบนะ
กูตายเลยเนี่ย
นั่นแหละเธอกูสเต็ปป่าแล้ว
ถ้าได้ตะคุบนะ
สเต็ปป่าแล้ว
แย่งกัน แย่งกูทำไมอ่ะกูจะโดดไอ้สัส
กูเต็มป่าแล้ว
โอ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
แม่งทำโม มังกี้ยืนทำอะไรอ่ะ
อะไร
มังกี้ยืนทำอะไร
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเวฟ
รอก่อน
ยิงมั่วๆโดน
พี่ซื้อยาไปมั่งเออ ตังก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยนะ
ไม่เห็นเลยเนี่ย
ยาเพิ่มเลือดอ่ะ
เอา เฮ้ยแต่กูยิงเป็นไหม
เหรอ
เฮ้ยทำไมสเต็ปกูมันโหดจังเลยวะมาถึงแม่งยิงมั่วๆโดนเฉย
พี่หากำลังวิ่งไปค่ะ ตอกแตกตอกแตก
ออก
เนี่ยแล้ว
ตอกแตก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  เฮ้ย มันชื่อว่าอะไรนะ เล่นไปตั้งนานไม่รู้ชื่อเลย
เนี่ยใคร
เล่นมาตั้งนาน
อยู่กับพร้อมเลยเนี่ย
พร้อมหน้า
เฮ้ยไปล่างไปล่างต่อไปล่างต่อ
เออว่าลืมอัพรองเท้าให้เต็ม
กูไม่แยกแล้วกูไม่แยกแล้ว
เฮ้ยการแย่งมันเป็น
โอ้ดู
สอง เฮ้ยสอง
เด็กกี่เมก
ชอบซื้อ โอ้ย
ไปกลางไปกลางไปกลาง
กลางเหรอ บนไว้พี่บน
บนเดี๋ยวค่อย
มาป้ายแล้ว ฆ่ามัน
เอาดิเอาดิ
ไม่วิ่งตามแล้วอยู่เอ้ยอะไรอะ
ให้แล้วอ่ะ กูให้แล้วอ่ะกูให้แล้วอ่ะกูให้แล้วอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
The Fat เหรอ อุ้ยได้ The Fat The Fat I am The Fat
มึงอะได้สัตว์ดูแย่งกู
ดู The Fat เฮ้ยพี่ไปบนกัน ไปบนกัน
กูพูดแล้วนะว่ากูให้แล้ว
ดูดิ
เฮ้ยล่าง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 
ดูดิ
เฮ้ยไปบนก่อน ไปบนก่อน
กูเข้าสองใจ
อะไรวัดเต็มไปหมดเลย
ไอ้แค่ไอแลนด์เลย
เออโอ้ย21 วอต เฮ้ยฟาร์มก่อน
เฮ้ยกูขาด
ไปไหน
เฮ้ยกูขาดอีกขาดนึงอ่ะ
ล่างล่างล่าง
ไปมี
ล่างล่าง
ไปดิไปดิ
เออ
มาแล้ว
จิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้มแหลก จิ้ม
เอากูให้มึงแต่กูให้มึงนะ
จิ้ม
เดียว
จิ้มแหลก เออ เฮ้ยแม่กูจิ้มอีกตัวนึงดิ จิ้มจิ้ม เฮ้ยบนไปสองเว้ย ผมอยู่บนอยู่แล้ว ตะคุมหน้า อุ้ยโดนลุม อุ้ยตาตัน
You do as your master commands. Your master.
เย้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower. For you. I must return to the rift.
อุ้ย
This planet is too bright.
โอ้ my god อันนึง ตะคุ่มก่อน โอ้พี่มาช่วยมาฆ่ามันหน่อย มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วผมก็จะตายแล้ว
กูไอ้เว็บ ให้กูเมื่อกี้
เอ้ย ซื้ออะไรได้มั่งเนี่ยอ๋อ
ป้อมให้กูเดียวเลย
เดี๋ยววิ่งกลับก่อน ล่างมีสองพี่ รองเท้าใช้ตอนหนีดีกว่า อุ้ย ใครแม่งแยกลากไปสู้วะอ้าวตายหมดแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ใครไปล่างแล้ววะ
Bow to your master.
นี่ผมวิ่งไปอยู่ โอ้ยโดนตีใหญ่เลย บังอาจ หนีอีกหนีทำไม ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วเว้ย ฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง ฆ่าไปแล้วตัวหนึ่ง ฆ่าไปแล้ว
Hellborn Tower.
โอ้ยชื่นใจ รู้สึก
Hellborn barracks has
ฆ่าสองแล้ว เมื่อกี้ตะคุมอัดหน้า <laughs> มันน่าเศร้า ผมขอบ้างเถอะ ถ้าไม่ได้สู้เลย แม่งหลุดอย่างเดียว
เลวานอใจเย็นดิเลวานอ
ครั้งที่แล้ว ฮะใครพูดอะไรวะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อ๋อ
เหลือพวกผมมึง
A Hellborn barracks has been destroyed.
บอกเดี๋ยวผมบอกให้พี่ไม่ต้องเหลือ โอ้โหแม่งอยู่ตรงป้อมอย่างเดียวอ่ะโอ้โหดูทำตัว
A Hellborn barracks has been destroyed.
อันนี้ได้เหรอ เออผมกด skill ตรงนี้เลย ใช้เมาส์ ชอบถนัด
Bow to your master.
โอ้ยตายแล้วใหญ่มึงใหญ่ใหญ่ ไอ้นะตะคุ่มแหลก ขึ้นใหญ่เลย อุ้ยท้าย ว่าพี่ เลิกกันแล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ใครมาอยู่กับผมอ่ะอ๋อพี่มาอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
เล่นอย่างนี้เลิก
This planet is
อะไรอย่างงี้
A Hellborn barracks has been destroyed.
เดี๋ยวก่อน เผื่อแม่งขึ้นกลาง
A Hellborn barracks has been destroyed.
ไอ้เหี้ยดูแบบดูมึงตีป้อม
Ye are dying, suffering! Ye are dying
เอาละเว้ยแม่งฝึก
yourselves! Ye are dying
ฐานเลยอะ ไม่รอดจะรอดแล้วอะ
ป้อม
อย่าให้เจอใกล้ๆนะจับตะคุ่มเลยอะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แม่งอยู่สถานในชิบหาย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ยตีด้วย
จะตีป้อม
ฟัง
Victory! Legion wins.
<laughs> ไม่เอาแล้ว
ดูกูดิ
โคตรโคตรง่าย
ตายน้อยที่สุดในเกม
ยิงพวกขี้เหนียวใช้ไม่
กูไม่ฆ่า
โดนด่าพวกติดยาเปล่า
กูไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะ
คนไม่สำคัญเท่ากับอ๋อ
กูไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะ
เฮ้ยแบบว่ามาถึงก็ตุ้ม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 
กูไม่ได้ฆ่า
โอ้อะไรวะ
ต่อ